สวัสดีครับ
พี่สิงห์เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับอันนี้
ตรงนี้ค่ะ
นี่ตอนนี้เออ
เออนั่นแหละ
นั่นแหละ
Perfect fine
เออเอากล้องลงได้ไหม <laughs> มันสูงไปอะค่ะ
อาจจะอยู่แป๊บเดียวนะครับเพราะเดี๋ยวต้องกลับไป
ได้ได้
อาจจะอยู่แป๊บเดียวจริงๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับไปปั่นงานให้ส่งทันเที่ยงคืน
โห
ไว้จะกลับคืน ทัน อะไรนะครับ ปกติเขามีแต่ one night miracle one hour miracle ก็มา อะไรนะครับ จริงเหรอครับ แปล ช่วยแปล วิจัยได้ไหม
เออมันบังข้างหลัง
ทั้งหมด150หน้าอะไรอย่างเงี้ย
กล้องมันบังข้างหลังหมดเลยค่ะเนี่ยค่ะค่ะยกสูงไปค่ะมัน
โอเค อย่างนี้นะ
เออ
ดีครับเก่ง
เขาอยู่ข้างหน้าสุด
หมายถึงว่าถ้าแปลเยอะๆจะได้เก่ง
เออ
จมูกบานเลย
เอ๊ะถ้าแปลคนละหน้าแล้วสำนวนมันจะคล้ายๆกันหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นสิ่งต้องทำเองคนเดียว ทำไม่ได้
สิงโยนให้เพื่อนทำ
อ้าว
ไม่สิงอะไปทำอีกฝ่ายหนึ่ง
ไปเลยคะ
ฝ่าย ให้กำลังใจ
ไม่ต้องทำก็ได้อย่างนั้นน่ะ
นี่ เพื่อนต้องเข้าใจว่าเราเป็นคนให้กำลังใจเก่ง
จ้า
จ้า
สิงตอนนี้เพื่อนกำลังใจล้นหลามแล้วล่ะ
อะไรนะครับ
กำลังใจเพื่อนล้นหลามละทีเนี้ย
แสงแดงใครวะ
เพื่อนถามว่าจะมาทำงานได้ยัง
มีแสงแดงด้วย
อ่า
อะไรนะครับ
วิไฟ
ไฟแดง
ไฟแดง
ไฟแดงใครคะ
ไฟแดงใครคะ
ไปยืนข้างๆเพื่อนคือเพื่อนบอกว่าไป switcher ขึ้นไปไปอยู่ด้านบนไปคอยกดอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มไล่ไปทำงานแล้วฮะเราอะ
พี่สิงห์
ครับ
พี่สิงห์เอียนเอียน <laughs> พี่สิงห์เรา request เพลงให้พี่สิงห์ร้องตามงานได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
request เพลงให้พี่สิงห์ร้องตามงานได้ไหม
เอ้ยพี่ไฟมองอย่างละ
พี่สิงห์ร้องเพลงพี่มอสอ่ะชอบ ใน EP 3ไงที่เธอร้องอ่ะ
ขนาดทุกวันนี้เลือกเอาเพลงที่ตัวเองชอบที่ตัวเองถนัดยังร้องผิดเลยฮะ
ไม่แต่เพลงพี่มอสที่ร้อง EP 3เพราะนะ
ไม่รักก็บ้าใช่ไหมครับ
Yes
ไม่รักก็บ้ายังคุ้นอยู่แต่ว่าก็จะร้องได้เฉพาะท่อนฮุก
จะได้ เอาทั้งเพลงสิเอาท่าเต้นด้วย ลองให้ฟังหน่อยสิ
ขอท่อนหนึ่งได้ไหมพี่สิงห์
เพราะนะเพราะมากเลย
โอ๊ย
สิงสิง สิง
อะไร
สิงถ้าสิงร้องสิงจะได้วิชาเนี้ย A นะคะ
อะไรนะครับ
จะได้วิชานี้เกรด A นะคะถ้าสิงร้องให้ฟังตอนเนี้ย
วิชาไหนอะครับ
วิชาที่ต้องไปทำรายงานค่ะ
อาจารย์บอกแล้วว่าอาจารย์ให้เอครับถ้าเกิดว่าส่งงานครบ
เนี่ยของใครวะ
จริงเหรอ
แต่ว่าไม่มีงานครบเลย
อ่ะวิชาอื่นก็ได้
เพราะว่าขาดไปตั้งสองสามครั้งแล้วไม่ได้ใช้
อยากฟังท่อนหนึ่งอ่ะ
แสงแดงมาจากไหน
เออนิดหนึ่ง
อยากฟังสักท่อนหนึ่ง
หน่อยนึงน่ะนะ
ร้องไปแล้วเมื่อวาน
ให้ลอง
ไม่เอาอ่ะอยากร้องสดอยากฟังสด
อยากฟังสด
ไม่
โอ้โหไม่ให้ด้วย
ไม่ให้ด้วย ไม่ให้ด้วย
อะไรนะครับ
ได้ไหมนอนได้ไหมกลัวเธอ
อ๋อ
นอน
เมื่อย
เนี่ยใครเปิดไฟแดงเนี่ย
ใช่ใช่เห็นเหมือนกันไม่รู้
ใครวะ
ของใคร
เอล26 35
โอ้
สิง สิง สิงสิง สิงสิงสิง สิง ให้เขาอยู่ พี่สิงคะ พี่สิงคะพี่สิงจะไปประกวดเหรอคะ หอมมากค่ะ
โอ้ยไม่ขึ้นจริงๆอ่ะเฮ้ยแต่แบบวันนี้มีคนทักว่าแบบสิ่งหน้าเริ่มแบบแก้มเริ่มมาแล้ว
พี่ออกแค่หน้า ออกแค่หน้าขนไม่ออกอ่ะ
ไม่มาแล้วเหรอพี่สิงห์
ไม่รู้อ่ะแต่มีคนทักอยู่
แก้มยุ้ย
ใครทักเหรอ
ใครทักคะ
โอ้โห เมื่อกี้ใครนะครับอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
มองหาว่าของใคร
พี่เขาน่าจะพูดจริงๆนะครับเพราะว่าแบบว่าเขาบอกว่าเฮ้ยแต่หน้า
มันมาจากฝั่ง มาจากฝั่ง
เรากลัวเธอเดี๋ยวล้มเดี๋ยวพี่เอาขายันให้
หอมเกินอ่ะพี่สิ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
พี่สิงห์
ไม่หรอกช่วงนี้มันใกล้สอบด้วยก็เลยทำแก้มผอม
พี่สิงห์ค่ะ
กินเยอะๆ
พี่สิงห์ค่ะเต้นซันซิลให้ดูหน่อยสิซันซิลอะค่ะ
ซาซิว เต้นซาซิวให้ดูหน่อย
น่ารักออก
หอมไหมพี่
หอมไหม
หอมอะไร
หอมไหม
หอมไหมซันซิล
อ๋อ
แตงโม
อ๋อ
หอมไหมคะ หอม
มันไม่มีเขาคือถึงไม่มีเสื้อเลยนะ
สีแดง
สีแดง
สีแดงที่เป็นฮาวายถึงไม่เคยซื้อสีแดงฮาวายเลยไม่เคยแม้แต่
ก็เลยต้องยืม
อ้าวไม่ใช่ฮาวายเหรอที่ถึงใส่
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ตีมคนละตีมกัน
อ๋อ
แกล้งไม่รู้บ้างก็ได้นะบางทีอะ
อะไรนะครับ ใช่เพราะอันนั้นลูกค้าไปถ่ายที่นั่นครับ ให้พี่ทีมกล้องยกกองไปถ่ายที่นั่นเลย
ถ่ายวันเดียวกันหรือเปล่าคะ
อ๋อพี่สิ
วันเดียวกัน
ถ่ายวันเดียวกัน
อยากเห็นเบื้องหลังอ่ะ
เบื้องหลังต้องถามพี่ทีมกล้อง
ดีนะไม่หันหลังให้ดู
<laughs> เดี๋ยวหันหลังให้ดูเบื้องหลัง
เดี๋ยวหันหลังให้ดูเป็นเรื่องเลยนั่นไง
<laughs> เห็นไหม
นั่นไง
อย่าเปิดโอกาส
ใครวะ
ใช่ผมอยากได้รูปหล่อ
อ๋อ นั่นแหละ
หล่อมากเลยค่ะ
ๆอะไรนะครับ
หล่อ หันหลังแล้วหล่อ
อ่ะหล่อโอเค
โอ๊ยตายแล้วเธอ
อะไรนะครับ เอ๊ะผมจะตอบว่าอะไรดี
พี่สิงห์เมื่อวานพาเสียไปทานข้าวเหรอคะ
เสียพาไปทานข้าว
เสียพาไปทานข้าว
อ๋อเสียพาไปทานข้าว
แป้งแล้ว
แล้วไปกินปิงซูด้วย
ก็คือตอนแรก ก็ตอนแรกก็จะพอจะจ่ายพอเสร็จปุ๊บ
เสียจ่าย
พ่อบอกว่าพ่อไม่มีแบงค์ย่อยขึ้นรถ
เอ้า
พ่อก็เลย บอกว่าแตกแบงค์พันไปก่อนแล้วเดี๋ยวให้เสียงค่อยจ่ายพ่อ พอพ่อจ่ายไปปุ๊บ แล้วพ่อก็ตีมึน แล้วพ่อก็บอกว่ากลับไปได้แล้วมืด
อะไรมืด
หมายถึงว่ามันดึกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วสิงห์ก็งงว่า เอ้า
สิ่งยังไม่ได้คืนตามข้อเลย
สิ่งยังไม่คืนตังค์พอเนี่ย
ก็ยังไม่ได้ตังค์พ่อเลย
เดี๋ยวรถไฟฟ้าเปิดละอ่ะเดือนหน้ารถไฟใต้ดินเปิดละ
อะไรนะครับ ไป
เดือนหน้า
เดือนหน้า
ใช่
ในที่สุดก็ได้ใช้สักที
ใช่ จริงๆ
สิงห์รอตั้งแต่ตอนอยู่มัธยมจนทุกวันนี้เกิน
5 ปีแล้วสิง 5 ปีใช่
ครับ
ใช่ เดือนหน้าเดือนหน้าเปิดแล้วค่ะ บอกพ่อเดือนหน้าเปิดแล้ว
จะได้พาพ่อไปไหนง่ายๆขึ้น
ใช่
ง่ายขึ้นหรือเปล่า
ก็ง่ายนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มันใกล้อ่ะ
ต้องถามว่าสิงจะหลงหรือเปล่า
ผมว่าคนน่าจะเยอะ หรือเปล่า
เขาให้ขึ้นฟรีไงช่วงแรก
ถ้างั้นก็คงน่าจะเยอะถ้าเป็น
แต่พ่อ
BTS ก็จะเจอรูปสิงห์
ใช่
กับรูปเจมส์อย่างเดียว
รถเมล์ด้วยค่ะ
อ๋อโอเค
ไม่ทันกัน
รถเมล์ด้วย
พี่สิจะลงไหม
อะไรนะครับ
จะลงไหม
ไม่เคยหลงครับเปิด Google Map กลับได้ตลอด
รถเมล์ด้วยสิงสิง
อะไรนะครับ มันไม่เคยทำให้สิงหลงมันแค่พาสิงอ้อมเท่านั้นเอง
พาสิงอันนั้นแหละเรียกว่าหลง
เอาอย่าให้ผู้หลง
ไม่ของสิงไม่เรียกว่าหลงเพราะมันยังไดเรกทางให้ผมได้อยู่
อืม อ่ะยอมจ้ะยอม
นั่งรถไปเรื่อยๆ
แค่ไกลขึ้น
ยอมจ้ะยอม
พี่คนนี้คงเมื่อยนะตอนเสร็จงาน <laughs> สงสารจังเลย
อะไรนะครับ
อ่ะเราเอาไอ้นี่ช้อนให้
ทำไมอะครับ
หนูว่าสิ่งจะจำหนูได้ก็วันนี้แหละแม่
ถูกค่ะ
นับว่าผ่าน
พี่เสงทำไมพี่เมธน่ารักจังเลยอ่ะในเรื่องทำไมพี่เมธน่ารักจังเลย
อะไรนะครับ ก็เพราะว่าพี่สิงห์น่ารัก
โอเค
โอ๊ย
ไปไม่ถูกอะจ้า
ไปไม่ถูก
ยอมจ้ายอมยอมจ้า
แต่พี่สิงห์ก็น่ารักนะ
เอาแสดงว่าเมื่อกี้ไม่ได้ดูไลฟ์
กลับไม่ทัน
เฉลยไปแล้วว่าทำไมพี่เมธต้องวิ่งหรือว่าต้องไปแอบ
เออ
เมื่อไหร่จะกดรับอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
เอานิ้วจิ้มจิ้ม
ถ้าไม่ถึงโดนได้อ่ะ
อ้าวแสดงว่าดูไม่ละเอียด
จับสิ่งของได้แต่จับคนไม่ได้
ได้จับของได้ครับ
จับของได้แต่จับคนไม่ได้
พี่เมธ
ใช่เหมือนกับว่าก็ล้างได้
พี่เมธไม่ใช่พี่สิงห์ พี่เมธเมื่อไหร่พี่เมธจะรับ
พี่เมธ
add เฟซบุ๊กคะ
อะไรนะฮะ
เมื่อไหร่จะรับ add เฟซบุ๊กคะเพียบเลยค่ะ
เออใช่แอดไปเหมือนกัน
จำรหัสเฟซบุ๊กไม่ได้ละ
อ้าว
เหมือนกับว่าถ้าสังเกตดีๆจะมี ธูปไฟฟ้าวางอยู่ธูปถ่าน
อ่าค่ะ
อ่า พูดไฟฟ้าก็ได้ค่ะไฟฟ้าเถอะ
ถูกแล้วค่ะ
อันนี้พี่สิงห์ชอบสบายใจ
ทูไฟฟ้า
มันใส่ถ่านนะครับ
ก็นั่นแหละทูไฟฟ้าค่ะ
เอาที่สบายใจค่ะ
เอาที่พี่สิงห์สบายใจเลยพี่
เอาที่สบายใจค่ะ
นั่นแหละสังเกตดีๆว่าเวลาพี่เมธจะจับอะไรมันจะมีธูปไฟฟ้าวางอยู่
อ๋อ
จุดธูปแล้วก็จับได้
อ๋อแล้วทำไม
หลังๆมาไม่ต้องจุดธูปก็จะจับได้
ก็ไม่ใช่ผีแล้ว
อะไรนะ อาจจะไม่ใช่พี่เมธนะ
พี่เสงช่วงนี้เทศกาลเชงเม้งอ่ะพี่เมธต้องกลับหลุมไหมคะ
ไม่กลับครับปกติอยู่เชียงเม้งก็ไม่มีใครไปหาเพราะงั้นอยู่
อยู่ในเมืองบ้าง
ที่หอพัก
อยู่ในเมืองบ้างละกัน
เออเนาะ
เออ
อะไร
เอออะไรอยู่ดีก็เออเนาะ
อะไรอ่ะ
อะไร
เพิ่งนึกออกว่ามันก็เข้าช่วงเทศกาลเชงเม้ง
ใช่ไงคะ
อ๋
อ๋อ
ใช่
อ
มันช่างมาได้ถูกจังหวะ
พอดีเป๊ะเลย
พี่สิงห์เป็นหวัดเหรอ
แชร์ location ในเฟซแบบชลบุรีครับไปเลยครับ
เพียบเลยนะหลุมอ่ะ
ไปไหนครับ จริงเหรอไปเชียงเม้งจริงเหรอครับ
บ้าน
จังหวะได้
โอ้ย
พี่สิงห์เป็นหวัด
สิงต้องไปเชงเม้งอีกป้าเดี๋ยวนี้ ที่บ้านมีไป
ที่หลังๆไม่ได้ไปเชียงเม้งเลยครับเหมือนกับไหว้ที่บ้านแทน
อืมง่ายกว่า
ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ที่พ่อบอกว่าเริ่มให้ไหว้ที่บ้านแทนอะไร
อืมมันง่ายกว่าจริงๆมันร้อน
ง่ายกว่าจริงครับแล้วหลังๆก็ไม่เผาด้วยครับร้อน
ตัวเองร้อน
หมายถึงว่าเผาจะ
<laughs> ก็บอกเผาแล้วร้อนฉันนึกว่าตัวเองร้อน <laughs> อะไรร้อน <laughs> ฉันก็ร้อนเลย เราเปล่านะ <laughs>
คิดเองครับ ทำไมครับทำไมเหรอครับ
อยากเห็น อยากเห็นนะพี่สิงห์จะได้ดูหน่อย
สักหน่อย
ของดีมีแค่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ ใน LINE TV เท่านั้นครับ ไม่ได้ครับ
พี่สิงห์พี่เมฆกินปิงซูครั้งแรกรู้สึกยังไงอ่ะพี่เมฆทานปิงซูแล้วรู้สึกยังไง
อะไรนะครับ
พี่เมฆทานปิงซูครั้งแรกเรารู้สึกยังไงฟินไหมคะน้ำแข็งใสอ่ะ
ณ moment นั้นสิ่งที่สิ่งคิดในหัวคือ brain freeze ครับ
อ๋อฮะ คืออะไรนะ
คืออะไรอะพี่
คือ
ยง
อ๋อมันขึ้น สมอง
brain freeze มันจี๊ดขึ้นสมอง
เออ
อ๋อ
ณ moment นั้นคือคิดออกแค่นั้น
ตอนที่ถ่ายใช่ไหมมันจี๊ดเลย
ใช่ แต่มันไม่ได้จี๊ดจริงครับแค่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันรู้สึกอย่างนั้นมันก็ต้อง
อ
นึกว่าตักคำใหืญ่ไปมันก็เลย
ม
เพราะปกติเวลากินน้ำแข็งใสก็น่าจะ
ปี๊ดขึ้นไหม
ปีด
ผมว่ามันน่าจะ นิ่งๆอ่ะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรฟอร์ไซไม่ใช่
เสี่ยวฟันไหม
ใช่นั่นแหละ
ฟอร์ไซ brain freeze แล้ว
เพื่อกี้เธอถูกแล้ว ค่ะ อะไร
แล้ว
อุ้ย
ถูกก็ถูกแล้วไงไม่ได้เถียง ไม่
นึกว่า
ไม่มีใครว่า
ผมกินอีกแล้ว
อ่ะไม่มาละ มาละ รับของค่ะ
อ๋อ
พี่สิงห์ พี่สิงห์ พี่สิงห์มีงานไหน
อะไรนะครับ
มีงานไหนที่จะใส่เสื้อแบบตอนไปสุรินทร์อีกไหมอ่ะ
อ๋อไม่แน่ใจเลยครับ
อ๋อเราพลาดอ่ะอยากเห็นใส่อ่ะ
อยากเห็นพี่สิงใส่ไม่มีงานก็ใส่
แบบนั้นอีกเหรอ
น่าจะอีกสักพักใหญ่เลย
ไม่มีงานก็ใส่ได้นะพี่สิง
เออใช่ไม่มีงานก็ใส่ได้
ไม่มีงานก็ใส่ได้
บนไว้10 ถาด
โอ้โห
บนว่าอะไรครับ คือจริงๆผ่อนจ่ายนะ
พี่สิงจะได้อ้วนขึ้นไงพี่สิงจะอ้วนขึ้นไง
ผ่อนแล้วได้หกไง
กินให้อ้วนไปเลยนะ
เออมีลืม
อ้วนไปคืนเดียวได้ไหม
พอเมย์ถามว่ามีอีกไหมฉันก็เออฉันก็ลืม <laughs> ฉันลืมตัวเอง เอาถ่ายให้พี่หน่อยดิ ไอ้ปี๊ดปี๊ดนั่นน่ะ
พี่สิงห์กินเยอะๆอ่ะอยากให้พี่สิงห์หมอพี่สิงห์กินเยอะๆเนี่ยเห็นไหมค่อยลง
เมย์
แม่แม่
เมย์
แม่
เอามาเอาดิ พี่ฝากส่งต่อคนนู้นได้ไหมพี่ฟอย ฝากส่งต่อคนเสื้อแดงเลยเนี่ยสีน้ำแดง เขาเข้ามาไม่ได้ เอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อนขอบคุณค่ะเขาเข้ามาไม่ได้ นี่ให้อันนี้ เร็วๆเข้ามาดิ เร็วเร็ว เร็ว อ๋อมันไม่กล้าเข้ามาอีก เอาเข้ามาอย่างเดียวก็พออ่ะเอาของมาอย่างเดียวเอาโอเคเดี๋ยวฉันถือเอาไปให้แกเอาไปก่อน
เดี๋ยวนะใครเรียก ว่าไงพี่มิน พี่มิน พี่สิงห์จะอ้วนขึ้นอีกไหม
ถามดิ ลองชวนคุยสักแป๊บนึง
อะไรนะครับ
ใช่ตรงนี้แอร์เย็น
โอ้โหถึงมือสี่เดียวอย่างเงี้ย
ไม่โฟกัสอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เอาขาออก อ่ะได้ไหม เดี๋ยวนะอ่ะลงมา
โอ้
เนาะ
แต่เขาบอกให้สมัคร
อกไก่ปั่น
สิ่งยังไม่ได้สมัคร
อกไก่ปั่น
พี่สิงห์จะอ้วนขึ้นอีกไหม
กินได้ป่ะเธอกินได้
กินได้ครับ
แล้วอันนี้ Singto กับแมว
ครับ
จะอ้วนขึ้นอีกไหมพี่สิงห์
ทานด้วยนะไม่แต่สิงทาน
อยากเห็นพี่สิงห์อ้วนขึ้นอ่ะ
สิงทานใช่ไหมคะ สิง
พี่สิงห์กินเยอะไหมช่วงนี้
พี่สิงทานใช่ไหมต่อไปพี่จะได้ซื้อให้
กินเยอะกินเยอะไหมช่วงเนี้ย
อกไก่ปั่นทานใช่ไหม
ปกติไก่ปันสิงกินแบบสิงสั่งสิงอยู่แล้ว
อ๋อโอเคเอาไปกินก่อนแล้วกัน
ไปแล้วกล้องตายแล้วพร้อมคน
เอาเป็นครับ
จะรวมร่างกันแล้วค่ะไอ้สองคนนี้
กล้องตายไป กล้องตายไปแล้วพร้อมคน
อ่ะ เหมือนจะให้มือถือเลย
ขอบคุณครับ
มีแต่คนอยากให้พี่สิงห์กินอ่ะ
ขอบคุณครับ ผมจับสร้อย
ก็มันทรยศหนู
Happy birthday นะคะ
แม่ แม่ ไม่ได้
เห็นห่วงเลยไหม
เดี๋ยวพี่เก็บของไอ้นี่ก่อนถือให้พี่ก่อน
รอบหน้าถ้ามีสิ่งอีกหนูจะไปนั่งใกล้ๆพี่
ถ่าย
อะไรนะ
รอบหน้าถ้าสิ่งรวมอีกหนูจะไปนั่ง
ทำไมอ่ะ
พี่สาว พี่เป็นคนถามตลอด
แม่มีว่ะ
ถ่ายไอ้นี่ก่อนไอโบ อีโบ ไม่เห็นหน้าน้องอ่ะ เพราะว่าน้องหันหลัง ไอโบอยู่นู่น ได้ไหม
ไม่ไลฟ์แล้วเหรอคะไลฟ์อยู่ไหม
ไม่ถ่ายอยู่แต่
อ๋อ อย่าบอกนะว่าจะถ่าย
เออ เอาแบบไหนเอาเย่หรือเอานิ่ง
เอาเย่เหรอนี่
อ่ะ โอเค เออต้องนัดก่อนเอาเย่อย่างนี้นะ โอเค โอ้เป็นเวฟด้วย เอาจากตรงไหนอะสิงให้สัญญาณด้วย สิงให้สัญญาณด้วยค่ะ ปาด ปาดปาดนะ เย้
สบายใจหรือยัง
สบายใจครับ
อ่ะ เอาแหวก
แหวก
แหวกค่ะแหวก
พี่สิงขอจับมือหน่อย
ไม่ได้ยิน
พอแล้วจ้า
ไม่
เอาตามพ่อเลย จ้า
วิดีโอ
หนึ่งสองสาม หยุดหายใจกั้นไว้ อีกกั้นไว้กั้นไว้อย่าเพิ่งขยับ
คนถ่ายก็กั้นหายใจไปด้วย อ่ะขอวิดีโออันหนึ่ง
ทีว่าถ่ายได้
โอเค จับมือหน่อยฉันจับมือ พี่เสงกลับไปกินข้าวด้วยนะ
ไปแล้วนะครับ
พี่เสงกลับไปกินข้าวด้วยนะคะกลับไปกินข้าว
สิงบอกคงจะไม่ได้กินข้าวคงจะพิซซ่า
คุณจะไปกินรายงาน จะไปทำรายงาน เฮ้ย มันเว้ย อะไรทำไม Happy birthday, happy birthday, happy
Birthday to you. โอ้ยร้องไห้ น้องร้องไห้แล้วอ่ะ น้องร้องไห้ตกใจ น้องร้องไห้
โอเค หันทางนี้ทางนี้หันทางนี้ลูกมาทางนี้ก่อนหันเอาเก็บนี้ก่อนกล้องกลางนะครับขอกล้องกลางนะครับ
我想上去拍呀，冲过去啊！冲到前面去呀！我去。天哪！好刺激啊！好刺激！
你看，每次能赶到好
แล้วอุตส่าห์ไปสะกิดก่อนไปเรียกตั้งแต่ยังไม่
来个巧不来。
นี่อุตส่าห์ไปสะกิดยิ้มแบบสีลงเลย ไม่ทันแล้ว
ต้องโอม ถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้วทั้งวิดีโอกันถ่าย
เลิศเลิศ
ให้น้องรับดอกไม้ไหม
เราพี่ Singto ก่อน
ขอบคุณพี่ Singto นะคะ ขอบคุณพี่ Singto นะคะ
蓝酱。
นะคะ